พี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่มีดรามงดราม่า FC ปัญญาอ่อน ไปคอมเมนต์เว้าให้ใหม่พัชรี ผู้จัดการ ออกมาแล้ว ผู้จัดการใหม่พัชรี คุณตุ๊กติ๊กน้อยเนาะ ออกมาโพสต์แล้วพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ทุกคนออกมา ออกมา ออกมา อย่าไปสนใจ ถอยออกมา กะสิประมาณว่า ถอยออกมา อย่าเข้าไปอยู่ในเกมนำเขา ประมาณนี้ ใหม่พัชรีน่ะ เพิ่นไปฮอดดาวอังคารแล้ว เพิ่นบ่มาสนใจนำ FC ปัญญาอ่อนจั่งซี้ดอกพี่น้อง เพิ่นสิว่าประมาณนี้ล่ะ พอลล่าเข้าไปอ่านคอมเมนต์ ป๊าด ดุเดือดคัก FC แต่ละคน ไปอ่านเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่ในโพสต์ของผู้จัดการใหม่พัชรี ประมาณว่าเพิ่นบ่ให้ค่านั่นล่ะพี่น้อง เว้าซื่อๆ เพิ่นบ่ให้ค่าอีนางที่ออกมาคอมเมนต์ด่าเพิ่น แต่ว่าคันปากดีๆ บ่เซา เพิ่นอาจจะไปฮอดศาลก็ได้พี่น้อง